กระดูกของข้านั้นคือดาบ มีเหล็กเป็นดั่งกายของข้า และไฟเป็นดั่งเลือดของข้า ข้านั้นได้สร้างศาสตรามากมายนับพัน
ข้านั้นได้สร้างศาสตรามากมายนับพัน
ไม่รู้จักความตาย
ไม่รู้จักความตาย
ไม่รู้จักความเป็น
ไม่รู้จักความเป็น
ต้องทนกับความเจ็บปวดเพื่อสร้างศาสตรามากมาย
ต้องทนกับความเจ็บปวดเพื่อสร้างศาสตรามากมาย
แต่มือนั้น
แต่มือนั้น
ไม่ได้ถือของอะไรเลย
ไม่ได้ถือของอะไรเลย
ข้าขอภาวนา
ข้าขอภาวนา
โลกศาสตราไร้ขีดจำกัด
ไร้ขีดจำกัด